ก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง MUMMY CHANNEL อีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะมื้อนี้ MUMMY CHANNEL อีมาเสนอเกมนี้จัดให้ตามคำขอเนาะโจรสลัดหญิงโจรสลัดหญิงก็อยู่ในค่ายของ PG เนาะ อ่ะตอนนี้มัมมี่ก็เล่นเป็นเวลา 10:45 นาทีเนาะเกือบเที่ยงกันไปเลยทีเดียวมื้อนี้มาสายอีกแล้วเนาะ อ่ะเฮามาขยับเบ็ดทุนที่500เนาะมื้อนี้มัมมี่มาใส่ทุนที่500บาท ขยับเบ็ดไปที่500เฮาอีใส่จักประมาณ เบ็ดที่8เนาะ โอเค ไปกันเลยชึบ ชึบ เกมนี้ก็อยู่ในค่ายของ PG คือเก่าเหมือนเดิมเนาะ ชึบ อ่ะ รอบนี้ได้มาที่5บาทนะคะทุกคนอ่ะ A มาได้ที่8บาทเนาะมาเลยใส่กันไปยาวๆ ต่อไปยาวๆเลยจ้า ชึบ เกมนี้เบิ่งจากหน้าเกมหน้าลาย แตกสวยจังเลย เบิ่งจากหน้าเกมหน้าลายแล้วเป็นตาแตกยากเนาะเป็นตาเข้าหน้าลายยากเติบอยู่ ชึบ scatter 3ตัวจะเริ่มการหมุนฟรีซันโอ ตัวเดียวยังโอ้ลงทีละตัวอยู่ละ ชึบคิวมา2บาท40มีต่อไหมไม่มี ต่ออีก scatter 2ตัว ชึบ2ตัวอีกแล้วชึบ มีเกมหนึ่งเกมยังคือแอดจำบ่ได้ scatter 2ตัวก็ได้เงินรางวัลก็ ชึบ มาจ้า ได้มาที่4บาท นี่ถ้าเฮาแตกครั้งหนึ่งกับอีกคูณหนึ่ง ครั้งที่2คูณ2คูณ3คูณ5ไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าแอด ว่าคูณหนึ่งก็ยังดีแล้ว ต่าวอีกเขาคูณหนึ่งชึบ ชึบมา อ่ะ Y มาก็ไม่เชื่อม อะไรมาก็มา อะไรจะมาก็มาที่ทำให้หน้าลายแตกชุบ A มา2บาทโอ้โห Y มาไม่มีตัวเชื่อมอีกแล้ว โอ้โห ชึบ ทุนของแอด จะรอดบ่เนาะเล่นให้ตามคำขอของคอมเมนต์เมื่อวานนี้เนาะ ชึบไปจ้า มา มา ชึบ A มา ได้ที่8บาทคูณ2ชึบลงอีกไหม ไม่มีนะคะ ชึบ มาอีกไหม เอาลุ้น scatter จ้ะ ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โห เลยลงไปแล้ว scatter ของเรา อีกนิดเดียวเอง
Wow!
ชึบ
Come on!
คูณ3คูณ5ไม่มีหรอก ขอคูณ3บ้างเถอะ ชึบ โอ้
Nice.
ดอกนี้จ้าทุกคนนะโจรสลัด5ใบเหมือนกัน เป็นรางวัลก้อนโตของเรามาแล้ว สุดยอด รางวัลเมกะ ชุบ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  400ยังไม่หยุดเป็น super mega ไปแล้วจ้าทุกคน ชึบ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 ไปที่ โอ้ สวย สวยจ้าสวย ได้ถึงทุนคืนได้ถึงกำไรมาแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้กะแอดกะขอหยุดไว้เท่านี้เนาะกะจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า